20 กับ 19 ครับ172 เท่ากันน้ำหนักตัวเท่ากันครับ62ชพันธ์ สารเชษฐ์ก็เป็นเด็กสตูลครับเป็นนายตำรวจชั้นดีนะครับว่าอย่าง
เดินครับ
นี่ครับสนุกสนานครับปีกองก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแฟนๆมวยไทยต้องไหว้ครู ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับไม่มีการพนันนี่ครับนั่นครับสารเชษฐ์เสื้อสีเหลืองๆครับยืนกอดแขนอยู่นั่นแหละครับ แม่หันขาไปเรื่อยครับทางด้านของอานัท
อานัท
สังเกตดูเกมจะไหลลื่นสนุกสนานนะครับ ล้วนๆครับ มีรุกมีรับนะครับไม่ใช่ว่า ถึงกับเดินกับบวกกันแม่ยัน9 นาทีนะครับ มีบังมีโต้บ้างครับนี่ครับออกมาผ่อนออกมาหายใจใช้จังหวะฝีมือใช้แม่ไม้ลูกไม้ครับ ครับนี่แข้งสวยๆจับ
ซ้ายมาแล้วครับฟาดี้โอ้โหพยายามเดินจ้วงหมัดนะครับ แต่ก็อาวุธก็ยังออกค่อยๆคลำทางกันไปก่อนนะครับ ใช้เป็นตัวช่วยใช้เป็นตัวทำลายจังหวะ สายดีดเข้าไปเรื่อยๆครับ โอ้โหแต่ว่ายิ่งดีดนี่ทำให้ตอนนี้ฟาดี้คาปิตาก็ยิ่งเดินเร็วกันแล้วครับ มีขวามาบ้างครับฟาดี้
ซ้ายตบวางขวาครับทางด้านของอานัทครับเดินเร็วขึ้นแล้วครับทางด้านของค่อยๆนะครับ สู้กันสนุกครับคู่นี้ยังเป็นจังหวะ แม่เสียงน้องเปรมนะครับโกโก้
ฟาดี้นี่ไล่จนเหนื่อยแล้ว
แต่ก็เดินก็ยังออกอาวุธนะครับ เป็นชั้นเป็นเชิงครับอ้าวไม่เป็นไรครับ กรรมการเตือนครับผมเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
ไม่หนีเลยครับ แม่อย่างว่าครับเจอนัดนี่ก็ต้องหาตัวแกให้เจอเลยครับเร็วจริงๆครับ ซ้ายทีขวาที โอ้โหแข้งขวาครับ
ต่อยยากครับดูครับอานัทครับ มาขยับแกวางขวาไว้ก่อนนะครับ เอาลูกถนัดเอาลูกหลักครับเตะขวาวนขวาตัวเองครับ เพื่อให้ได้จังหวะสาดขวาจังหวะหนึ่งนะครับนี่ครับมีซ้ายตบครับ ยืนใกล้ๆทีต่อที ปักหลักแล้วไม่หนีแล้วครับ บังไว้เก็บไว้ ดูอาวุธที่เข้าลำตัวนะครับอย่าไปดู
แม่ไม่ยอมปะทะเลยครับตอนนี้ครับอานัทครับ
เสียงน้องเปรมก็ยังไม่เงียบนะครับคิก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 ครับลุ้นลูกทีมนะครับ
และเป็นชัยชนะของอานัท ส.เดชพันธ์ครับ เอาชนะคะแนนฟาดี้คาปิตาจากอิสราเอลไปได้